ก็จะประมาณนี้ แกงใส่หมูเนาะ แกงใส่ปลาแห้งค่ะ ส่วนหลายเพิ่นจะแกงใส่ปลาแห้งหรือแกงใส่กับหนังที่เขาเจ้าเฮ็ดหรือเพิ่นเฮ็ดมาขายประมาณนี้เนาะ นึกถึง <laughs> คิดพ้อ หรืออนุญาตนะคะ เป็นชื่อเรียกตามพื้นถิ่นค่ะ พื้นถิ่นก็จะเอิ้นว่าผักขี้เหล็กค่ะ <laughs> เนาะค่ะ เป็นผักที่มีรสตามท้องตลาดนะคะ หนังเนาะ ที่เพิ่นต้มแล้วเราเอามาแกงใส่ผัก ผักตัวนี้จะแกงจะเข้ากันนะแม่เนาะ <laughs> เวลาแกงขี้เหล็กก็จะคิดพ้อนะ แกงใส่หมูเนาะ แกงใส่ปลาแห้งค่ะ ส่วนหลายเพิ่นจะแกงใส่ปลาแห้งหรือแกงใส่กับหนังที่เขาเจ้าเฮ็ดหรือเพิ่นเฮ็ดมาขายกุดทิงเนาะ อยู่ที่ขอนแก่นพู้นแหมค่ะ เนาะ <laughs> ไปเห็นแล้วคุณยายบอกว่าแกงขี้เหล็กไล่ซั่นคุณยายว่า <laughs> ขออนุญาตนะคะเนาะค่ะ เป็น เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านๆค่ะเนาะ หากับข้าวกับน้ำก็หานำข้างรั้วบ้านเนาะค่ะ อ่า บ้านแกงหลายค่ะ แกงพอดีกินเนาะ แกงเสร็จแล้วได้ประมาณสองถ้วยนี่โอเคค่ะ จะแซ่บเนาะ <laughs> นี่ค่ะยายไลแกงแล้วเนาะ ขั้นตอนการแกงยายไลบ่ได้เฮ็ด ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เป็น เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านๆค่ะเนาะ หากับข้าวกับน้ำก็หานำข้างรั้วบ้านเนาะค่ะ อ่า บ้านแกงหลายค่ะ แกงพอดีกินเนาะ แกงเสร็จแล้วได้ประมาณสองถ้วยนี่โอเคค่ะ จะแซ่บเนาะ <laughs> นี่ค่ะยายไลแกงแล้วเนาะ ขั้นตอนการแกงยายไลบ่ได้เฮ็ด มีหอยเนาะ คุณยายแกงใส่กับหอยเนาะ หอยขมหรือหอยจุบเนาะค่ะ หอยจูบบ้านเราเนาะ ยายไลก็เลยบอกว่ามีหอยอยู่พอดีค่ะ ก็เลยเอามาแกง อีกความหมายหนึ่งว่านึกถึงประมาณนี้เนาะค่ะ นึกถึงหนังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ยายไลแกงส่วนหลายยายไลจะแกงใส่ปลาหมึกแห้งนะคะ หมึกอีกความหมายหนึ่งว่านึกถึงประมาณนี้เนาะค่ะ นึกถึงหนังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ยายไลแกงส่วนหลายยายไลจะแกงใส่ปลาหมึกแห้งนะคะ หมึกกุดทิงเนาะ อยู่ที่ขอนแก่นพู้นแหมค่ะ เนาะ <laughs> ไปเห็นแล้วคุณยายบอกว่าแกงขี้เหล็กไล่ซั่นคุณยายว่า <laughs> ขออนุญาตนะคะ ขมค่ะ แต่พอเรามาแกงแล้วจะบอกว่าแซ่บค่ะ แกงใส่กับน้ำใบยะนาง อนุญาตนะคะ เป็นชื่อเรียกตามพื้นถิ่นค่ะ พื้นถิ่นก็จะเอิ้นว่าผักขี้เหล็กค่ะ <laughs> เนาะค่ะ เป็นผักที่มีรสคือกันเนาะ กินกับตาหนอมค่ะ ตาหนอมทอดหมวกโม่ง <laughs> เราจะปลูกผักไว้ตามข้างรั้วเนาะค่ะ เก็บมาแล้วก็เอามา เอาเฉพาะยอดที่อ่อนใบที่อ่อนเนาะค่ะ เอาไปแกงค่ะ ขอแกงใส่หมูเนาะ แกงใส่ปลาแห้งค่ะ ส่วนหลายเพิ่นจะแกงใส่ปลาแห้งหรือแกงใส่กับหนังที่เขาเจ้าเฮ็ดหรือเพิ่นเฮ็ดมาขาย มีรถวิ่งผ่านค่ะ อ่า คุณยายเอาแกงขี้เหล็กสู่กินเนาะแล้วมีหอยเนาะคุณยายแกงใส่กับหอยเนาะหอยขมหรือหอยจุบเนี่ยค่ะหอยจูบบ้านเฮาเนาะ ยายไลก็เลยบอกว่ามีหอยอยู่พอดีค่ะก็เลยเอามาแกงโอ้เนาะค่ะเป็น เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านๆค่ะเนาะหากับข้าวกับน้ำก็หานำข้างรั้วบ้านเนาะค่ะ อ่าบ้านแห้งที่เฮามาขายตามท้องตลาดเนาะ จะเข้ากันคือกันค่ะแกงกับหมึกเนาะบางทีก็แกงใส่หมูเนาะ ส่วนหลายเพิ่นจะเป็นหมูสามชั้นเนาะมีรถวิ่งผ่านค่ะ อ่า คุณยายเอาแกงขี้เหล็กสู่กินเนาะแล้วใส่เนาะบ่รู้ว่ารสชาติจะเป็นจั่งใดเนาะแต่ก็จะลองแกงเบิ่งค่ะ ค่ะ นี่ค่ะได้แล้วเนาะค่ะแกงส่ำนี้ก็พอค่ะเนาะบ่ต้องแกงก็จะประมาณนี้ค่ะ แกงมื้อนี้ยายไลบอกว่าบ่ได้แกงใส่หมูดอกค่ะ <laughs> แต่ยายไลไปบ้านคุณยายนะคะบ้านคุณยายยายไลอยู่ที่บ้านโนนค่ะเนาะบางคนเพิ่นก็จะแกงใส่กับกะทิค่ะเป็นแกงกะทิได้ค่ะเนี่ยยอดงามงามค่ะตาหนอมเป็นคนเก็บมาค่ะยายไลเป็นคนเฮ็ดเนาะค่ะ เลือกกุดทิงเนาะอยู่ที่ขอนแก่นพู้นแหมค่ะเนาะ <laughs> ไปเห็นแล้วคุณยายบอกว่าแกงขี้เหล็กไล่ซั่นคุณยายว่า <laughs> ขออนุญาตนะคะให้เบิ่งค่ะแกงแล้วแล้วค่ะนี่เห็นบ่ แกงใส่กับหอยค่ะเนาะก็จะมีตะไคร้มีหอยมีหอมมีใบอ่าใบชะพลูค่ะค่ะ แกงมื้อนี้ยายไลบอกว่าบ่ได้แกงใส่หมูดอกค่ะ <laughs> แต่ยายไลไปบ้านคุณยายนะคะบ้านคุณยายยายไลอยู่ที่บ้านโนนก็จะประมาณนี้ขมค่ะแต่พอเฮามาแกงเราจะบอกว่าแซ่บค่ะแกงใส่กับน้ำใบยะนางโอ้เนาะค่ะเป็น เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านๆค่ะเนาะหากับข้าวกับน้ำก็หานำข้างรั้วบ้านเนาะค่ะ อ่าบ้านแห้งที่เฮามาขายตามท้องตลาดเนาะ จะเข้ากันคือกันค่ะแกงกับหมึกเนาะบางทีก็แกงใส่หมูเนาะ ส่วนหลายเพิ่นจะเป็นหมูสามชั้นเนาะตามท้องตลาดนะคะหนังเนาะที่เพิ่นต้มแล้วเฮามาแกงใส่ผัก ผักตรงนี้จะแกงจะเข้ากันนะแม่เนาะ <laughs> เวลาแกงขี้เหล็กก็จะคิดพ้อนะค่ะเนาะบางคนเพิ่นก็จะแกงใส่กับกะทิค่ะเป็นแกงกะทิได้ค่ะเนี่ยยอดงามงามค่ะตาหนอมเป็นคนเก็บมาค่ะยายไลเป็นคนเฮ็ดเนาะค่ะ เลือกมีรถวิ่งผ่านค่ะ อ่า คุณยายเอาแกงขี้เหล็กสู่กินเนาะแล้วแห้งที่เฮามาขายตามท้องตลาดเนาะ จะเข้ากันคือกันค่ะแกงกับหมึกเนาะบางทีก็แกงใส่หมูเนาะ ส่วนหลายเพิ่นจะเป็นหมูสามชั้นเนาะมีรถวิ่งผ่านค่ะ อ่า คุณยายเอาแกงขี้เหล็กสู่กินเนาะแล้วประมาณนี้เนาะนึกถึง <laughs> คิดพ้อ หรือแกงหลายค่ะแกงพอดีกินเนาะแกงเสร็จแล้วได้ประมาณสองถ้วยนี่โอเคค่ะจะแซ่บเนาะ <laughs> นี่ค่ะยายไลแกงแล้วเนาะขั้นตอนการแกงยายไลบ่ได้เฮ็ดแกงหลายค่ะแกงพอดีกินเนาะแกงเสร็จแล้วได้ประมาณสองถ้วยนี่โอเคค่ะจะแซ่บเนาะ <laughs> นี่ค่ะยายไลแกงแล้วเนาะขั้นตอนการแกงยายไลบ่ได้เฮ็ดขมค่ะ แต่พอเฮามาแกงแล้วจะบอกว่าแซ่บค่ะ แกงใส่กับน้ำใบยะนางแห้งที่เฮามาขายตามท้องตลาดเนาะ จะเข้ากันคือกันค่ะ แกงกับหมึกเนาะบางที่ก็แกงใส่หมูเนาะ ส่วนหลายเพิ่นจะเป็นหมูสามชั้นเนาะค่ะ แกงมื้อนี้ยายไลบอกว่าบ่ได้แกงใส่หมูดอกค่ะ <laughs> แต่ยายไลไปบ้านคุณยายนะคะ บ้านคุณยายยายไลอยู่ที่บ้านโนนตามท้องตลาดนะคะ หนังเนาะที่เพิ่นต้มแล้วเฮามาแกงใส่ผัก ผักตรงนี้จะแกงจะเข้ากันนะแม่เนาะ <laughs> เวลาแกงขี้เหล็กก็จะคิดพ้อนะเอาเฉพาะที่อ่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปต้มเนาะค่ะ นี่ค่ะ แกงแกงได้หลายอย่างค่ะ ผักขี้เหล็กเนาะ แกงกับกะทิ เช้ามาหากับข้าวค่ะเนาะ <laughs> อาหารบ้านๆ คนบ้านเฮาคือกันเนาะ กินกับตาหนอมค่ะตาหนอมถอดหมวกโม่ง <laughs> ประมาณนี้เนาะ นึกถึง <laughs> คิดพ้อ หรือเอาเฉพาะที่อ่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปต้มเนาะค่ะ นี่ค่ะ แกงแกงได้หลายอย่างค่ะ ผักขี้เหล็กเนาะ แกงกับกะทิ อนุญาตนะคะ เป็นชื่อเรียกตามพื้นถิ่นค่ะ พื้นถิ่นก็จะเอิ้นว่าผักขี้เหล็กค่ะ <laughs> เนาะค่ะ เป็นผักที่มีรสอนุญาตนะคะ เป็นชื่อเรียกตามพื้นถิ่นค่ะ พื้นถิ่นก็จะเอิ้นว่าผักขี้เหล็กค่ะ <laughs> เนาะค่ะ เป็นผักที่มีรสค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็จะแกงใส่กับกะทิค่ะ เป็นแกงกะทิได้ค่ะ เนี่ยยอดงามงามค่ะตาหนอมเป็นคนเก็บมาค่ะยายไลเป็นคนเฮ็ดเนาะค่ะ เลือกค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็จะแกงใส่กับกะทิค่ะ เป็นแกงกะทิได้ค่ะ เนี่ยยอดงามงามค่ะตาหนอมเป็นคนเก็บมาค่ะยายไลเป็นคนเฮ็ดเนาะค่ะ เลือกกุดทิงเนาะ อยู่ที่ขอนแก่นพู้นแหมค่ะ เนาะ <laughs> ไปเห็นแล้วคุณยายบอกว่าแกงขี้เหล็กไล่ซั่นคุณยายว่า <laughs> ขออนุญาตนะคะแกงหลายค่ะ แกงพอดีกินเนาะ แกงเสร็จแล้วได้ประมาณสองถ้วยนี่โอเคค่ะ จะแซ่บเนาะ <laughs> นี่ค่ะยายไลแกงแล้วเนาะขั้นตอนการแกงยายไลบ่ได้เฮ็ดค่ะ แกงมื้อนี้ยายไลบอกว่าบ่ได้แกงใส่หมูดอกค่ะ <laughs> แต่ยายไลไปบ้านคุณยายนะคะ บ้านคุณยายยายไลอยู่ที่บ้านโนนเฮาจะปลูกผักไว้ตามข้างรั้วเนาะค่ะ เก็บมาแล้วก็เอามาเอาเฉพาะยอดที่อ่อนใบที่อ่อนนะคะ เอาไปแกงค่ะ ขอประมาณนี้เนาะ นึกถึง <laughs> คิดพ้อ หรือกุดทิงเนาะ อยู่ที่ขอนแก่นพู้นแหมค่ะ เนาะ <laughs> ไปเห็นแล้วคุณยายบอกว่าแกงขี้เหล็กไล่ซั่นคุณยายว่า ขออนุญาตนะคะ แกงใส่หมูเนาะ แกงใส่ปลาแห้งค่ะ ส่วนหลายเพิ่นจะแกงใส่ปลาแห้งหรือแกงใส่กับหนังที่เขาเจ้าเฮ็ดหรือเพิ่นเฮ็ดมาขาย มีรถวิ่งผ่านค่ะ อ่า คุณยายเอาแกงขี้เหล็กสู่กินเนาะ แล้วแกงใส่หมูเนาะ แกงใส่ปลาแห้งค่ะ ส่วนหลายเพิ่นจะแกงใส่ปลาแห้งหรือแกงใส่กับหนังที่เขาเจ้าเฮ็ดหรือเพิ่นเฮ็ดมาขาย มีรถวิ่งผ่านค่ะ อ่า คุณยายเอาแกงขี้เหล็กสู่กินเนาะ แล้วประมาณนี้เนาะ นึกถึง <laughs> คิดพ้อ หรือแกงใส่หมูเนาะ แกงใส่ปลาแห้งค่ะ ส่วนหลายเพิ่นจะแกงใส่ปลาแห้งหรือแกงใส่กับหนังที่เขาเจ้าเฮ็ดหรือเพิ่นเฮ็ดมาขายค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็จะแกงใส่กับกะทิค่ะ เป็นแกงกะทิได้ค่ะ เนี่ยยอดงามงามค่ะ ตาหนอมเป็นคนเก็บมาค่ะ ยายไลเป็นคนเฮ็ดเนาะค่ะ เลือกแกงใส่หมูเนาะ แกงใส่ปลาแห้งค่ะ ส่วนหลายเพิ่นจะแกงใส่ปลาแห้งหรือแกงใส่กับหนังที่เขาเจ้าเฮ็ดหรือเพิ่นเฮ็ดมาขายแห้งที่เรามาขายตามท้องตลาดเนาะ จะเข้ากันคือกันค่ะ แกงกับหมึกเนาะ บางทีก็แกงใส่หมูเนาะ ส่วนหลายเพิ่นจะเป็นหมูสามชั้นเนาะ โอ้เนาะค่ะ เป็น เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านบ้านค่ะเนาะ หากับข้าวกับน้ำก็หานำ